สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็จะมาต่อเรื่องพูดเป็นเรื่อยเหมือนเดิมจ้า <coughs> แต่ว่าหัวข้อของคลิปนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องผีนะ หัวข้อเรื่องนี้ก็คือ สังคม ว่าเราเจอคน แบบไหนบ้าง ก็คือหรือว่าเปลี่ยนหัวข้อว่า เจอคนประเภทไหน หรือเปล่าในชีวิตนะ แล้วก็คือแบบสั้นๆแค่ การ เข้าสังคม นะจ๊ะ คือการเข้าสังคมเนี่ย คือพี่เป็นคนติดเกม พี่ถึงมาไลฟ์สด stream ใช่ปะ มาทำคลิปด้วยแล้วก็แบบ ก่อนหน้านั้นอะก่อนที่จะมาทำจริงจังปัจจุบันเนี่ยก็คือ ก็เคยทำก็เคยไลฟ์มาก่อน แต่รู้สึกว่า มันไม่ใช่แนวทางเราหรือเปล่า ประมาณเนี้ย ก็เลยแบบ ไปทำงาน พี่ก็เคยทำงานนะทำงานมาตั้งแต่เด็กคือ ถือวลีว่า บางไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนานะจ๊ะ ถ้าเราจะคอยวาสนาเนี่ย น่าจะแก่ก่อนนะ คือเราอย่าหมิ่นเงินน้อยเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ทุกกีบทุกดอลลาร์ มันสามารถขับเคลื่อนชีวิตเราได้นะจ๊ะ เพราะว่าเราแค่ออกจาก บ้านไปมันก็ต้องใช้เงิน แล้วนะ เอาเรื่องนี้ก็คือจะมาเล่าประสบการณ์ ตอน เข้าสังคมใหญ่ๆเลยแล้วกันช่วงที่อยู่ มหาลัยแล้วกันอยู่วิทยาลัยแล้วกัน พี่ไปสอบโรงเรียนหนึ่ง คือโรงเรียนเนี้ยมี ถึงปริญญาตรี แต่สอบพี่อะสอบไม่ผ่านด้วย อันนี้คือผลสอบหลังแล้วนะ ก็คือสอบเสร็จอะ พี่ก็ขับรถผ่าน อันนี้เซนส์นะ อันนี้พูด ความมีเซนส์เนี่ย กูมีเซนส์แบบโอ้ย เซนส์นี่มันก็ดีนะเว้ย แต่ช่วงนี้เซนส์พังนะ ไม่รู้อะไรทำไมเยอะแยะนะ หรือเซนส์มันบอกกูเบื่อมึงละ ก็คือพี่ขับผ่าน ที่ทำงานหนึ่งแล้วกัน เป็นแบบ แต่ตรงนี้คือสวยมาก ที่ทำงานเนี้ยก็คือ เป็นที่แบบทำให้พี่มีความคิดเปลี่ยน จริงจังกับชีวิตขึ้น โตเป็นผู้ใหญ่นิดนึงไม่เยอะแต่ก็โตนั่นแหละ โตมานิดนึง รู้จักคำว่าเงิน กับ การเรียนเป็นสิ่งสำคัญด้วย คือที่ทำงานที่นี่พี่ไม่แบบขอไม่ระบุว่า งานเกี่ยวกับอะไรนะ แต่พี่ได้ตำแหน่งพนักงาน บริการ คือเช่นนายกตัวอย่างก็คือทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเหมือนจัดงานเลี้ยงนั่นแหละ ทำทุกอย่าง แล้วมันที่ทำงานนี้เป็นที่ทำงานใหญ่มาก เจอคนหลายรูปแบบแต่ว่า มันยังไม่พีคเว้ย <coughs> คือตรงเนี้ยมันยังไม่พีคมันยังไม่พีคมากเราก็ยังเจอคนที่ดี คนที่ดีเยอะ มากกว่าคนที่ไม่ดี นะ แล้วก็เจอคนที่แบบ มึงโตมาอย่างนี้ได้ไงปะเนี่ย <laughs> คือ ที่นี่ก็เป็นที่ทำงานที่ดีมาก ที่คืองานดีแต่คนอะเราซวยไปหน่อย เจอหัวหน้า แต่หัวหน้าเนี่ยไม่ใช่คนประเทศเดียวกันนะเว้ย เป็นคน ต่างประเทศโซนเอเชีย นะ โซนเอเชียแหละ ขอไม่ระบุผิวพรรณคือ อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่า พี่เชื่อว่านะ ไม่ว่าจะชาติไหนก็เถอะมันก็จะต้องมีคนชาติหมาแน่นอน มันจะต้องมีคนไม่ดีแน่นอน เชื่อพี่เพราะพี่เจอมาเยอะละ คือที่ทำงานเนี่ยมันจะมีคนชาติเนี่ย3 คนคนประเทศเนี่ย3 คน เขาเป็นเพื่อนกัน แต่ คนที่3เนี่ย เอ้ย3 คนเนี่ยเป็นผู้หญิงนะเว้ยแต่คนที่3เนี่ยคนที่เป็นเซลล์เนี่ย คนหนึ่งเป็นหัวหน้าพี่ อีกคนหนึ่งเป็น ถ้า มันเครือในมันเครือในแผนกเดียวกับพี่ แต่ก็เป็นหัวหน้าแต่ไม่ได้ใหญ่เท่ากับหัวหน้าพี่ตำแหน่ง แล้วก็คนที่3ที่เป็นเซลล์ คือคนเป็นเซลล์เนี่ยคือสวยในบรรดา3คนเนี่ยคือสวย แล้วนิสัยดีสุดคือเป็นคนที่นิสัยดีเว้ยคือแบบดีเออ <laughs> แล้วทำไมพี่ถึงบอกว่าไอ้สองคนที่เป็นนายพี่แล้วก็เพื่อนของนายพี่มันไม่ดีใช่ปะ พี่ทำงานใช่ปะ ด้วยความใส่ซื่อก็เลยแบบที่ทำงานอะแผนกพี่อะ มีผู้หญิงแค่สองคนเว้ย มีพี่แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่เขามาก่อนหน้านั้น ก็ได้ยินข่าวๆเอ้ยได้ยินข่าวแบบแว่วๆว่า คือ เจ้านายพี่คนเนี้ยเขาไม่ชอบผู้หญิงเลยแต่เขาเป็นผู้หญิง เขาเดี๋ยวจะเล่าเหตุผล คือเขาอะ กุ๊กกิ๊กนะเขากุ๊กกิ๊กกับ ลูกน้อง ลูกน้องตัวเอง ก็คือ ลูกน้องคนเนี้ยก็ ตอนที่มันทำงานก็คือ ตำแหน่งเดียวกันด้วย คือมันเข้าสังคมแล้วแบบเราเจออะไรที่แบบอะไรวะเนี่ย อะไรวะ ก็คือคนคนเนี้ยก็คือ มีลูกมีเมียเว้ยไอ้ผู้ชายเนี่ย เป็นคนมีลูกมีเมีย แล้วก็มากุ๊กกิ๊กกับ หัวหน้า ก็เพราะแบบ คือทุกคนก็รู้ว่าเป็นเพราะตำแหน่งหน้าที่การงานใช่ปะ แต่ว่าไอ้หัวหน้าพี่มันก็ลงหัวปักหัวปั๊ม อันนี้ก็ไม่แปลกพูด คนเรามันไม่เหมือนกันเว้ยตอนที่มันรักมันหลง อ่า ไอ้ผู้หญิงไอ้หัวหน้าพี่เนี่ยมันก็แบบ feel ประมาณว่าแบบคิดว่าเขาจะแบบ มารักมาจริงจังอะไรประมาณนั้น แต่อย่าลืมนะว่าเขามีลูกมีเมีย นะจ๊ะ แต่พอแบบ พี่ย่อแล้วนะ พอแบบ ไอ้คน คนเนี้ยอะไอ้ ชื่ออะไรดีวะ คืออะขอไม่ตั้งชื่อแล้วกันคือไอ้คนเนี้ย พอมันได้ตำแหน่งใช่ปะมันเลิก เว้ย แม่ง พีค คือไอ้หัวหน้าผู้หญิงเนี่ย แบบ คิดว่า นางจะไปเลิกกับเมียนางแล้วก็มาคบกับนาง ประมาณนั้น แต่ที่ไหนได้พอมันเลื่อนตำแหน่งปุ๊บมันเลิกเลย มันเลิกแบบทันตาเห็น คือถ้าถามว่าพี่แช่งไหมพี่ก็แช่งแหละแบบ คือเจ้านายคนเนี้ย เขาไม่ให้เราผ่านงานเว้ย ทุกกรณีเลยไม่รู้ปัญหาอะไร พอแบบ พอไอ้คนนี้บอกเลิกใช่ปะ พอไอ้คนนี้บอกเลิกก็ เสียใจ นะ อกหัก โอ้ยมันมีลูกมีเมียแล้วลูกมันยังเล็กอยู่มันจะมาคบกับคุณทำไม เพราะว่าไอ้หัวหน้าพี่อ่ะอายุเยอะกว่ามัน มันยังเป็นวัยรุ่นมันก็อาจจะ อายุเป็นพี่พี่ไม่เยอะ แต่เป็นรุ่นพี่ หน้าตาก็ ถ้าบอกว่าหล่อไหมสเปคใครสเปคมันมันไม่ใช่สเปคพี่แล้วกันนะ แล้วแบบ พอเลิกกันเจ้านายแม่งก็ไปลาออก คือแบบ ฮะ อึ้งกรรมการอึ้ง แบบ เป็นเอามากก็คือแบบ ก็อย่างว่าเลยเนาะ ทุ่มเทไปแล้วเขาก็ไม่รัก ใครมันจะไม่รักล่ะ ผิดศีลข้อสาม นะจ๊ะ เป็นชู้กับ ลูกผัวสบาท ไม่รู้เรียกยังไงนะ คือ อยู่ในตำแหน่งนั้นก็คือเป็นชู้ก็คือเป็นน้อยนั่นแหละ พอไปยื่นใบลาออกก็ ออกไป แต่ว่า เหตุการณ์ใกล้ๆกันก็คือแบบ มาตีเวิร์ดเดียวกันนะ เพื่อนนางที่พี่พูดอ่ะ อีกคนหนึ่ง ไอ้คนนั้นหนักกว่าคนนี้ คือแบบ ก่อนพี่เข้ามาทำงานเนี่ยมันเขาจะรับพนักงานมาเยอะเนาะ จำนวนหนึ่งเลยแหละ มาเป็นทีมเลยคือสมมติว่า รับมา20คนก็แบ่งแผนกนี้แผนกนี้แผนกนี้อย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ว่าไอ้คนเนี้ย อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพี่ แล้วก็ หน้าตาดี หน้าตาดี แต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่นางจะมาทำงาน มาสมัครงานที่นี่ก็ เป็นเด็กเสิร์ฟก็เรียน วิทยาลัยมหาลัยเดียว มหาลัยพร้อมกันเนี่ยแหละแต่ว่าอยู่คนละ โรงเรียน แต่เราก็คุ้นๆแต่แบบมันเข้าขากันได้เพราะเรารุ่นเดียวกันอายุเท่ากัน คือนางมาทำงานที่นี่ได้เพราะว่าไอ้เพื่อนเจ้านายพี่อ่ะหัวหน้าพี่อ่ะ มันกินมันไอ้คนเนี้ยไปทำงานร้านกาแฟเป็นเด็กเสิร์ฟไอ้คนนี้ก็ไปกินกาแฟ ร้านนี้ประจำแล้วชอบเว้ย ชอบในคนเนี้ยก็เลยแบบ มาทำงานที่นี่ไหม เดี๋ยวฉันเอาเข้างานนะ เรื่องเส้นสายเนี่ยแม่งมีทุกที่นะ มีทุกที่ เรื่องเส้นเรื่องสายเนี่ยแม่งมีทั่วโลกอะบอกความเป็นจริงเลย นะ เรื่องเส้นสายเนี่ย บอกว่านี่นะถ้าเธอมาอยู่นี่นะเงินเดือนจะเท่าได้เยอะกว่าที่นี่หลายเท่านะนู่นนั่นนี่ ประมาณเนี่ย แล้วไอ้นี้ก็ตัดสินใจมาทำงานที่นี่ถ้าจำไม่ผิดไม่ถึงเดือนพอดีคือ ไอ้เพื่อนหัวหน้าพี่อะ ชอบไอ้คนเนี้ย พอไอ้คนนี้มาเล่นด้วย ก็ใส่ร้ายเว้ยก็คือแบบ คือผู้หญิงที่แบบที่ทำงานอะ มาคุยกับไอ้นี่ไม่ได้ อีนี่ตาขวางเลย คือกูไม่เข้าใจ คือ เป็นพวกโลกที่แบบ ขาดผู้ชายไม่ได้หรือไงวะ แบบเอาความเป็นจริงนะไอ้สองคนเนี้ยหัวหน้าพี่กับเพื่อนมันเนี่ย เพื่อนคนนี้นะไม่ใช่เพื่อนคนที่สามนะ คือถ้าผู้ชายมาคุยกับมันนะ มันจะพูดจาดี ไม่ว่าจะ เป็นลูกน้อง หรือ เป็นรปภมันจะคุยดีเว้ย ถ้าเป็นผู้ชายนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าไม่ใช่หัวหน้านะ มันก็จะแบบหนึ่ง มันก็จะแบบแปลกๆนะ พอพี่สัมผัสได้นะ คือเพราะว่ามัน คือแผนกพี่ผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหมที่เขาอยู่แผนกพี่เป็นผู้หญิงคนแรกอ่ะ เขาก็บอกว่า เขาอาจจะพยายามที่จะไม่ยุ่งหรือว่าไม่คุยกับพวกผู้ชาย เขาก็เลยผ่านงาน <laughs> หรือว่าเขาแต่งงานมีลูกหมดมีลูกแล้ว เขาถึงผ่านงานก็เลยแบบ จนไอ้หัวหน้าคนนี้ให้ผ่านงานแบบไม่ใช่ผู้หญิงโสด คือไอ้คนนี้ก็คือแบบ ชอบเป็นโรคที่แบบ ชอบผู้ชาย ก็คือไม่ค่อยอยากสุงสิงกับผู้หญิงมากแต่ถ้าแบบถ้าไม่ถูกใจมันเท่าที่คิดนะ ก็คือไอ้เพื่อนมันเนี่ยก็ <coughs> ไปใส่ร้าย ว่า ไอ้ผู้ชายที่มันเอามาทำงานอะ จะแทงมัน ก็ไป HR ก็ไปเคลียร์กันนู่นนั่นนี่ก็ออกงาน คือแบบทำงานยังไม่ได้แบบ2 เดือนเลย ไม่ถึง3 เดือนเลยไม่ถึงเกณฑ์ที่จะผ่านงานเลย แล้วก็แบบ คือที่มาทำงานนะ ทำงานกับคนเยอะๆนะ นี่เกิดมาไม่เคยทำงานโรงงานนะ ไม่เคยทำงานโรงงาน คือมันไม่เหมือนโรงงานเว้ยตรงเนี้ยแต่เกือบจะใกล้ๆกันนะ แต่ถ้าเราไม่ผิดศีลข้อ3เว้ย ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ผิดศีลข้อ3นะแต่เรื่องโรงงานที่ได้ยินมาบ่อยๆก็คือ ต่างคนต่างมีแฟนมีลูกมีเมียก็ยังกุ๊กกิ๊กกัน อันนี้มันคือสันดานเว้ยนะ มันคือสันดานโดยตรง มันไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบเป็นอย่างนี้ ถ้าใจแข็งพอ อันนี้ สังคมที่เจอนะมันก็มีคนดี คนที่เราคิดว่าแม่งไม่ดีแน่เลย เสือกเป็นคนดีไอคนที่พูดหวานๆเนี่ย อันตราย และไอคนที่บอกว่า ฉันเป็นคนดีนะแล้วก็มีใครที่บอกว่าคนนี้เป็นคนดีนะ เราต้องไปสัมผัสก่อนเว้ยว่าเขาดีจริงเปล่า เขาดีสำหรับคนอื่นบางทีเขาอาจไม่ดีสำหรับเราก็ได้ นะ คือเจ้านายคนเนี้ยเขาก็พูดดีนะหัวหน้าที่ทำงานตรงเนี้ย ที่เขาไม่ให้เราผ่านงานนะเขาก็ดีนะเขาพูดดี แต่เขาไม่ให้เราผ่านงานแต่ก็ไม่เข้าใจ แต่เราไปทำแต่เราก็เลยย้ายแผนกเว้ยไปทำงานแผนกอื่น ก็ผ่าน ก็ ทำได้ปีหนึ่ง ก็ออก คือทำงานเนี่ย ถ้าเขาไม่เห็นหัวนอนปลายเท้าเราหรือว่าเขาไม่เห็นแบบครอบทางบ้านเรานะ คือพี่เจอแบบ เขาคิดว่าเราอะฐานะต่ำต้อยกว่าเขาเขาก็เลยข่มเราอันนี้พี่เจอมาเยอะ มากๆเจอมาบ่อย แล้วก็งานที่ล่าสุดนะ งานที่ล่าสุด ก็คือทำแบบ หลายๆที่แต่มันเป็นงานเดิม เกี่ยวกับส่งของ คือ อันนี้คือแบบพีคมาก คืองานนี่คือเป็นอะไรที่แบบ อะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็เห็นเว้ย อะไรที่เราไม่เคยเจอเราก็เจอ พี่มาทำงานที่นี่นะ แรกๆมาอยู่กับเพื่อน ก็เลยคุยกันว่าเออฉันจะหางานไปก่อน แล้วแบบขออยู่ด้วย ก่อนได้ไหมหนึ่งสักเดือนนึงก็ได้เพื่อนก็โอเค แต่ว่ามีปัญหากันก็เรื่องปัญญาอ่อนแค่นั้นแหละ ก็เลย ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็ไปอยู่กับคนรู้จักคนหนึ่งแนะนำ ว่าลองมาทำงานกับคนนี้ไหมนู่นนั่นนี่ เราก็ มา แต่พอมามันก็ไม่มีงานทำเว้ย สักพักเขาก็ย้ายเราไปทำไปอีกที่หนึ่งก็คือที่ออฟฟิศเขา ก็คือแบบเขาให้มาอยู่ประมาณเนี้ย มาเฝ้าอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า เราก็ยังไม่ได้งานหรือว่ายังไม่ได้เงินก่อนที่จะมาทำงานที่นี่นะ ตรงนี้ก็คือเจอมนุษย์ป้าเป็นครั้งแรกเว้ยมนุษย์ป้าที่แบบป้าจริงป้าที่แบบ แย่มากเว้ยตั้งแต่เกิดมาที่เพิ่งเจอ คือแบบเราสวัสดีก็แบบ พูดประชดประชันคือสดแล้วก็เราคือเราแบบสวัสดีค่ะ แบบยกตัวอย่างนะสวัสดีใคร คือกูอึ้งกูงงกูคุยด้วยก็ไม่คุยแล้วแบบเหยียดๆอะ อะไรวะ อันนี้ครั้งแรกเว้ยที่เจอมนุษย์ป้าคือแบบ ออกจากสังคมที่แบบ ไม่อยากเป็น introvert อะ คือตอนนี้ก็คือกูขอเป็น introvert แล้วกันคือกูเหนื่อย <laughs> แล้วแบบ เจอตัวนี้เสร็จใช่ปะ แล้วก็ ออกมาจากตรงนั้น คือเราถ้าเราเจอคนไม่ดีเว้ย เราอย่าท้อเพราะยังไงเราก็อาจจะเจอคนดี ไม่ใช่ว่าเราจะเจอคนไม่ดีเสมอไป พอออกจากที่นี่ก็ไปทำงานอีกที่ใหม่ อันนี้ก็เพื่อนร่วมงานก็ดี แต่เจ้านายเชี่ยมากนะ บิดค่าแรง เชี่ยไหมล่ะ บิดค่าแรง ปัจจุบัน กิจการเจ๊งไปละ บิดค่าแรง ทำงานแม่งเยี่ยงทาสเสือกมาบิดค่าแรงกัน เจ๊งไปละ พอย้ายจากตรงนี้ก็ มาทำงานนี่แหละทำงานปัจจุบัน ทำงานก่อนหน้านั้นไม่ใช่ปัจจุบัน ก่อนหน้านั้นก็คือ ส่งพัสดุ ส่งของไม่ใช่พัสดุแต่เป็นงานเกี่ยวกับ ขับรถละกันนะงานที่เกี่ยวกับขับรถก็ พอมาเข้าก็บอกว่าสวัสดิการนู่นนั่นนี่นะบลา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  บลาบลาบลา เจ้านายคนนี้คนดีนะ นู่นนั่นนี่อ้าว ไอเราก็แบบ หรอวะ กูเชื่อได้ไหมเนี่ยเรื่องคำว่าคนดีเนี่ย ไอเราก็แบบไม่เป็นไรหรอกเฉยๆ ก็ทำงานไปทำงานไป แต่ว่า ทำไมกูขยันขนาดเนี้ยทำไมค่าแรงกูมันลดลงมานู่นนั่นนี่ ทำไมกูมีแต่ ค่าใช้จ่ายหนักกว่าเดิมวะ ก็เลยไม่อยู่ ก็เลยออก ตอนออกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พอมารู้ทีหลังก็คือ คนนี้มันโกงเงินเว้ย โกงเงินแบบ จะพูดยังไงวะ คือแบบ มันเป็นเงินที่แบบว่างานส่งของส่งเกี่ยวกับส่งของเนี่ย เป็นงานที่แบบ จ่ายเงินแบบเป็นเงินรายวัน มันคิดเงินสมัยนั้นก็คือแบบ เราก็ ไว้เนื้อเชื่อใจเรายังไม่คิดก็เรายังไม่ได้แบบคิดตังอะไรเองไง แล้วก็ สวัสดิการอะไรทำไมก็นั่นแหละขี้โม้นะ เขาเรียกว่าขี้โม้ พอแบบ เราเริ่มอยากออกจากงานนี้นะแต่ว่า เราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะคนเว้ย มันจะเป็นเพราะคน ท่องไว้มันอาจจะเป็นเพราะคน มันไม่ได้เป็นที่งาน งานมันก็ดี มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่า มันเป็นเพราะคนมันโกง พอย้ายงานปุ๊บไอ้คนเจ้านายเก่ามันก็ เปลี่ยนกิจการคนอื่นมาทำแทนนะ แต่ว่า เราก็ย้ายที่ทำงานใหม่ ไอ้ตรงนี้พีคสุด ตั้งแต่เกิดมาเลยนะก็คือไอ้คนที่เอาเรามาทำงานก็คือเหมือนคนหาคนทำงานอะ คนเนี้ยก็เลยบอกมาทำที่นี่ดิ สนิทกับคนนี้มาก สนิทเหลือเกิน พี่เขาเป็นคนดี แบบอันไหนที่แบบเรากำลังเรายังไม่ไหวก็เช่นยกตัวอย่างว่า ค่าเช่าห้องนู่นนั่นนี่ใช่ปะ เราย้ายมาเรายังไม่มี เราแบบเราย้ายห้องกระทันหันอะไรประมาณเนี้ยเงินยังไม่มีเก็บ เพราะโดนนายเก่าแม่งโกงไป ก็ มาอาศัยอยู่ที่ทำงานเลยเว้ย แล้วก็บอกพี่คนนี้ก็ดีมากนู่นนั่นนี่ แต่พอเราเห็นครั้งแรกแล้วแบบ เขาเป็นคนดีแน่เหรอวะ คือคนคนนี้นะ ต้องเป็นคนที่แบบเราต้องเลียนะถ้าเราไม่เลียนะมึง ถ้าเรารู้สึกขัดใจนะ เกลียดเราแน่นอน แม่ง ทำงาน ไป สักนิดนึงแล้วกันจำไม่ได้ ก็นั่นแหละก็มีปัญหากัน เพราะ มือที่สาม ก็คือมันมีบุคคลที่สามคือบุคคลเนี่ย คือมันมาทำงานมันมาทำงานตอนแรกมันมาทำงานแบบ ไม่ได้คือไม่ได้เป็นพนักงานประจำเว้ยแต่เป็นเงินรายวัน คือ คนเนี้ยอยากเป็นพนักงานประจำ ก็คืออยากให้เราออกงานโดย ให้ทะเลาะกัน นะ พอเราแบบพอทะเลาะกันใช่ปะก็อยู่ได้ไม่นานหรอกอันนี้ก็เลยแบบ ตัดสินใจแบบ ขอออกแล้วกันขอออก ขอลาออกแล้วก็นี่ก็ออกเลยนะ แบบถ่ายงานได้แป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกแบบ ไม่โอเคว่ะ ก็เลยแบบออก ย้ายมาทำงานที่เดิมแต่เปลี่ยนเจ้านายเว้ย ถ้าถามว่าเจ้านายคนนี้ดีไหมดี คนเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีหมดทุกอย่าง มันก็มีข้อเสีย แต่เจ้านายคนนี้ดีเรื่องไม่โกง เรื่อง support ลูกน้องเว้ยเรื่องที่แบบ รับฟังลูกน้องอันไหนลูกน้องพูดแบบเขาก็ฟัง อันจะทำไหมอันนั้นก็อีกเรื่อง ก็คือ ย้ายมาตอนแรกไอ้เราก็นึกว่าเราจะได้เงิน ที่เราทำงานเว้ยมันจะมีเงินอ่ะคือโบนัสนั่นแหละ แม่ง ไม่ได้ พอโบนัสออกเราถามแล้วมันก็พูดกวนส้นตีน ก็เลยแบบ นี่เหรอวะคนดี คือ โกงโบนัสจ้ะ ก็เลยแบบนี่เหรอวะคนดี โอ้คนดีมาก โบนัสโกงเลยจ้ากูโดนโกงโบนัส คนดีโกงโบนัสเลย จากนั้นมากูไม่เชื่อนะใครพูดว่าคนนี้คนดีคนนั้นคนดีนะ มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง นะ ว่าดีจริงเปล่า เอาเทียนไปไหนหมดวะ เอ้า เทียนหายวะ เอ้า นั่นรอแล้วขอเล่าต่อแล้วก็ออกงานใช่ปะ ออกงานตัวเนี้ยก็คือ รายได้มัน ไม่เพียงพอเราก็เลยต้องออกจากงานเนี้ยก็ มา stream เกม อย่างที่ทุกคน ได้เห็นนี่แหละ นะ คืองานน่ะมันก็ดีแต่รายได้มันไม่เหมือนตอนที่เรามาทำแรกๆเราก็เลยออกไง นั่นแหละ เจ้านายคนนี้เขาก็ดีก็คือ รายได้มัน ไม่สมดุลหรือว่า ไม่มั่นคงแล้วก็ มันเราไม่สามารถไปต่อได้ก็ เลยตัดสินใจออก มาไลฟ์สด stream เกม แบบนี้แหละ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวค่อยมา คุยกันใหม่ คลิปหน้าเมาท์มอยพูดไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเปื่อย เอ้า เทียนไปไหนวะ เทียนหายไปไหน คือเทียนแม่งเยอะนะ แต่หายไปไหนวะ จบแล้วจบแล้วจบแล้วคลิปนี้จบจริงๆแล้วป่ะบายบาย